สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม วันนี้กลับมาพบกับผมน้องผกา Free day นะครับ วันหนึ่งผมเดินเข้าป่านะครับผม <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับผม ได้มากับคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับผมนี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนะครับผมเหนือนะครับ วันหนึ่งผมเดินหลงป่านะครับผม วันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้เราจะมาสแกน อะไรนะตะกรวดนะครับผม
ตะกั่วครับผมตะกั่วที่ชาวบ้านเขาตกปลาแล้วทีนี้มันขาดมันตกอยู่ในน้ำ
อ๋อตะกรวด ใช่ครับ
ตอนที่น้ำยังขึ้นเยอะอยู่นะครับ เราจะสแกนหาด้วยเครื่องตรวจจับโลหะ
อืม นี่ครับ
นะครับ ว่าวันนี้เราจะเจอหรือเปล่า ปกติมันต้องเจอบ้างนะ แต่วันนี้ไม่รู้จะได้เยอะหรือเปล่านะครับผม
ใช่ ตะกรวดนี้เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องวิธีนิดๆหน่อยๆนะครับผมถูกหรือไม่ถูกก็ลองฟังดูกันนะครับตะกรวดนี้เขาใช้เป็นอันนั้นลูกปืนได้นะปืนเป็นนั่นกระติกอะนะที่เขายิง
ครับผม ปืนครับผม ครับผมแล้วก็ เป็นทุ่นถ่วงน้ำหนักของพวกแหพวกตะคัดอะไรพวกนี้พวกตาข่ายอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ ก็ทำได้หลายอย่างนะ
ครับผมทำได้หลายอย่าง
ใช้งานได้หลายอย่าง
ครับผม
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็กับพี่หนุ่มนะครับผม
ครับ
ได้มาอยู่ที่เขื่อนเขาเรียกเขื่อนห้วยอานาใช่ไหม
เขื่อนห้วยอะนะหรืออ่างเก็บน้ำห้วยอะนะนะครับผม
ใช่ครับ อ่างเก็บน้ำครับผม
ครับ
ก็ช่วงเวลานี้ก็ตอนแรกก็น้ำเยอะกว่านี้นะพี่นะ
ครับผม
ก็ตอนนี้ก็เป็นน้ำแห้งลงเยอะมากเลยนะครับ
ครับผมนี่ปกติเจออะไรหญ้าไหมครับ ขอบหญ้าน้ำจะขึ้นสูงกว่าขอบหญ้าขึ้นไปประมาณ3 เมตรนะครับ
ใช่
จนตอนนี้นะครับ ตอนนี้เดือนอะไรเดือน7กลางเดือน7จะปลายเดือน7แล้วนะครับ น้ำลดลงมาเยอะมากนะครับผมนี่คือเยอะมากเลย ส่วนฝั่งนู้นนะครับ เป็น สนามหญ้านะสวยมากนะครับผมแต่ในกล้องอาจจะไม่เจอนะครับ
ใช่สวยมาก ก็ฝั่งนู้นด้วยพี่
ฝั่งนู้นก็ นี่คือ ภูเขาที่เราไปหาเห็ดโคนในช่วงเห็ดขึ้นนะครับผม
ใช่
เส้นทางเนี่ยค่อนข้างจะลำบากครับ เพราะว่าทางเนี่ยชันแล้วก็บางจุดเนี่ยรกนะครับผมครับ
เดี๋ยวผมจะถามอะไรพี่สักอย่างหนึ่งมาแม่เมื่อไหร่เห็ดจะคืนครับ
ครับ ประมาณ เดือน 9ครับลากไปจนถึงประมาณต้นเดือน11นะครับผมไม่เกินนั้นนะครับ
อ๋อเดือน 9นะครับ อืม
แต่ว่าพักหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเห็ดเนี่ยไม่ค่อยขึ้นแล้วนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรขึ้นแบบขึ้นกระหล่อมกระแหล่มขึ้นแบบ
อืม
ขึ้นหมู่หนึ่งมีอยู่5 ขีดอย่างเงี้ยโลหนึ่งเนี่ยเต็มที่แล้วนะครับผมแล้ว หมู่ละ 2-3 โลเนี่ยน้อยที่จะเจอนะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนเมื่อ
อ๋ออืม
7-8 ปีที่แล้วหมู่หนึ่งเนี่ยโหได้2 โลขึ้นทั้งนั้นนะครับ ครับผม
บางคนเนี่ยไปเจอเป็น ลายหมูนี่โอ้ดีใจด้วยนะบางคน
หลายหมู่ ดีใจครับผม เมื่อก่อนใครดูคลิปของผมคลิปช่องคนเดินทางนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อก่อนผมขุดแต่เห็ดตูมแบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
<laughs>
โอ้เป็นล้านวิวเลยนะครับผม ก็ขอขอบคุณ1 ล้านวิวด้วยนะครับผม
โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ ผมกับพี่หนุ่มเนี่ยจะไม่ทำกันเสียเวลาแล้วนะผมจะหาสแกนแล้วก็จะมาขุดนะครับนี่ที่ขุดนะครับผมพร้อมนะเรามา
พร้อมไป
พร้อม โอเคพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ
นี่ครับนี่คือแร่นะครับผมแร่ไม่รู้ว่าแร่ชนิดไหนนะครับเพราะสมัยก่อนที่นี่เป็น เหมืองแร่ไม่ใช่เหมืองหรอกแต่ชาวบ้านเนี่ยเขามันจะมาร่อนแร่เมื่อก่อนที่นี่ยังไม่มีอ่างเก็บน้ำนะครับแต่ตั้งแต่รัฐขอเวียนที่คืนนะครับชาวบ้านก็ย้ายออกนะครับเมื่อก่อนแถวๆเนี้ยไร่คนเยอะนะครับ แล้วก็แร่เนี่ยเยอะเห็นไหมนี่คือแร่นะครับ สังเกตได้ว่าเครื่องนี้จับได้ทั่วเลยเพราะว่าเครื่องตัวนี้มันไม่ตัดแร่นะครับ มันไม่มีกาว balance นะครับผมนี่
พวกเหล็กนี่ดังแน่ๆติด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 นี่
ถ้าเหล็กเนี่ยดัง ครับผม
ชาร์จเลยนะครับผม
ถ้าเป็นตะกั่วเสียงจะถี่กว่านี้นะครับเห็นแร่นี่คือจะดังไปทั่วเลย
ใช่
คือเราต้องไล่ดาวอะตรงไหนที่เสียงถี่ที่สุดตรงนั้นเราต้องขุดนะครับผมเพราะว่าที่นี่แร่เยอะอย่างที่ผมบอกแล้ว
ก็เครื่องนี้ก็ไม่แพงนะครับผมถ้าเจอแพงๆกว่านี้มันจะลงดินเสี่ยงลึกกว่านี้นะใช่
ครับผมอันนี้มันเป็นเครื่องที่ใช้ใต้น้ำนะครับ
ใช่
เป็นเครื่องที่ใช้ใต้น้ำแต่ว่าใช้บนบกได้ไหมได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันไม่มีกาว balance คือมันไม่มีโหมดตัดโลหะ
ใช่ครับ
ที่เราไม่ต้องการออกนะครับผมหรือโหมดที่ตัดแร่ออกนะครับมันก็เลยจับหมดเลย แร่
โอเคนะครับผมตอนนี้เราหากันยังไม่เจอนะครับเราจะไปหาข้างหน้าต่อนะครับผม
ครับ ครับผม
ผมก็ได้มาเจอแพนะครับผมนี่มาดูกันเลยนะครับแพนี้ก็ซึ่งเก่ามานานมากนะครับผมก็ใช้งานในหลายปีอยู่นะใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมอายุน่าจะประมาณ เกือบปีแล้วนะครับ
ใช่ครับเพราะ
ปีแล้ว
พอดีว่าน้ำลดลงใช่ไหมพี่
ใช่นะน้ำลดลงมันก็เลยเกยฝั่งขึ้นมานะครับ
แล้ว ใช่ครับผม โอ้มีหอยได้ด้วยพี่
มีหอยด้วยเหรอโอ้ยชอบหอย
เขาเรียกชื่อยังไงนะหอยจุกเหรอ
ไหนอันนี้เขาเรียกหอยจุ๊บ
หอยจุ๊บนะครับนี่
นะครับผมยังเล็กอยู่เลยปลาลงเพี้ยงลงนู่นเลย
อันนี้เอาไปดูดได้นะถ้าใหญ่กว่านี้นะ
ครับผม
ทำกินอะไรนะตั้งกับปอนมั้ง
ผมก็เรียกไม่ถูกกันนะภาษาไทยอ่ะตะกะบอ ผมฟังไม่ออกด้วย
มันจะพอแล้วก็สู้นะหม้อมันยังมาแล้วบูกับมุเราพอแล้วบอก
อ๋อ แกงข้าวคั่วนะครับผมแกงข้าว
แกงคำคั่วนะครับผมถ้าใหญ่กว่านี้เราไปทำเมนูกินได้หลายอย่างนะ
ใช่ครับผม
ไปทำกินน้ำซุปนะ
น้ำซุปได้เหรอ
ใช่น้ำซุปได้
อ๋อใช่แกงที่มีน้ำอะนะ
ใช่
เรายังไม่เจอเลยเนี่ยตั้งนานละ
นี่ครับน้ำ ลดลงก็จะประมาณนี้นะครับพี่วินเดือนนี้ ดินเหนียวเลยนะครับ ก็ผมไม่ได้มานานแล้วนะครับ เพิ่งจะมาวันนี้นะพี่นะ
ใช่ครับผม
ก็ลมมาพัดตลอดนะครับผม ถ้า
ลมพัดมาตลอดครับ
ใช่ลมพัดมาตลอดถ้าตรงนี้เนี่ยถ้าพี่ FC จะมากางเต็นท์นี่ได้เปล่าพี่
ได้
ได้
มาตกปลากางเต็นท์ประกอบอาหารอะไรพวกเนี้ยเวลาจะออกไปซื้ออะไรมันก็ไม่ค่อยไกลจากตัวชุมชนเท่าไหร่นะครับขับรถออกไปประมาณ2
นะครับ ใช่ ใช่ครับ
กิโลกว่าก็ถึงแล้วนะครับ
โอ้โห
เสียงที่อะไร
เสียงแล้วเสียงแล้ว
เห็นเลยไม่ต้องขุดเลยนี่
เหล็กนะครับโอ้ตะปูกี่นิ้วนะพี่
ตะปู ตะปูในตะปูสองเอ้ยตะปูสอง โอ้ เนี่ยแร่ดังทั่วเลยเนี่ย
คิดว่าเจอเหล็กลายอีกมาเจอตะปูเฉยเลยนะ
โอ้อันนี้น่าใช่เนี่ย
ไหน ลองขุดดูดิ
นี่เสียงทีเลยป่ะเดี๋ยวหาจุดก่อน มาอยู่ตรงนี้ ลองขุดดูก่อน เดี๋ยวนะ มันออกไปละมั้ง ออกไปละ
โอ้
อยู่ไหน
เสียงตึ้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 ง นี่ ตอนนี้ก็เสียงแล้วนะครับไม่รู้อยู่บริเวณไหนนะครับ
ไหนอะ เอ้ยนี่ เนี่ย อะไรอะ ลองล้างดิ
อ๋อ
อะไรอะ
น็อตนะครับ
น็อตโอ
คิด้ว่าระเบิดอีก
<laughs> อันนี้ใช่อันนี้ใช่
เสียงอีกแล้วนะครับ
ไม่รู้คืออะไร นี่ตรงนี้ตรงนี้ หายไปไหนอะ เอานี่เจอแล้วตะกั่วนี่ได้แล้ว 1 เม็ด
โอ้นี่นะครับได้มาแล้วนะครับของจริงนะครับนี่คิดว่าทองอีกนะครับแต่ไม่ใช่นะครับผม นี่ได้มาแล้วนะครับตะกรวดนะครับผม ใช่ไหมพี่
ใช่
นี่ได้มาแล้วนะครับผม
นี่ไอ้นี่ดังแล้ว
ดังอีกแล้วนะครับดังอีกแล้วนะครับผม
นี่ดังทีเลย ตรงนี้แหละ ออกแล้วมั้ง ออกแล้ว หาย
หาย
อยู่นี่แหละ
อ๋อนี่อยู่ตรงนี้ เราก็จะมาลุ้นดูกันนะโอ้ใช่เนี่ย
ไม่ใช่
นี่ไงพี่
ใช่ป่ะโอ้ซิป หูซิปนะครับ
นี่
หูซิปโอ้ นี่เป็นตะกั่ว เฮ้ยไม่ต้องขุดเลยนี่เจออีกแล้วนี่
นี่เจออีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ได้มาแล้วนะครับไอ้นี่เดี๋ยวผมก็
เม็ดหนึ่งขาวๆเลยนี่ เอาไปทำ
จะใช่
เขาเรียกว่าทุ่นถ่วงน้ำหนักของเบ็ด
ใช่ครับผมนี่นะครับผมถ้าผมจะเอาชีวิตรอดวันไหนเดี๋ยวผมจะเอาไปถือด้วยนะครับผมถ้าผมเดินในป่าลึกที่สุดนะครับที่นู่นก็จะมีปลาสะแงะอะไรต่างๆนะครับผมปลาสะแงะนี่พี่ไม่เคยกินใช่ไหม
นะครับ เอาไปใช้ต่อ เคยกินตอนเด็กๆครับแต่นานมากแล้ว
อ๋อเคยกินอ๋อนานมากครับผม
ครับผม
โอเคเดี๋ยวผมว่างๆเนี่ยผมจะเดินป่าลึกนะครับผมพอจะเอาตะกรวดปลาด้วยนะครับผมไปเอาชีวิตรอดไม่รู้ผมจะได้ไปวันไหนนะครับป่าที่นู่นก็ป่าลึกด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวว่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาพี่หนุ่มไปด้วยนะครับผม
ครับผมก็อยากไปนะครับเพราะป่าเนี่ยสมบูรณ์มากแต่ก็อันตรายนะอันตรายแต่เราก็ต้องไปนะเพื่อได้คลิปที่มันแปลกใหม่บ้างนะครับ
ใช่ เอ๊ะ ใช่ครับป่าที่นู่นก็จะเป็นป่าที่ผมไปกระต๊อบบ้านคนน้าผมอ่ะ
ครับผม อ๋อบ้านลุงน้องปากกานะครับ
ตรงนั้น ใช่บ้านลุงผมอ่ะ
เหมือนเจอแล้วนี่เหมือนเจอแล้ว
นั่นเจออีกแล้วนะครับผม
เจอแล้ว นี่อยู่นี่ ไม่รู้มันคืออะไรนะ ลุ้น อยู่นี่
อืม
อยู่ ออกละ
นั่น
เนี่ย หายไปเลย เอาอยู่นี่ อยู่แถวนี้เอานี่ไงนี่เดี๋ยวตะกั่วเจอ้แล้ว
โอ ของจริงนะครับ number one นะครับของจริงเจออีกแล้วนะครับผม ใครที่อยากจะมา
หาตะกั่ว
หาตะกรวดก็ผมแบบนี้ก็มาได้นะครับผม
ตะกั่ว
ตะกั่ว
ไม่ใช่ตะกรวดตะกรวดนี่มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานละ
<laughs> เรียกผิดตลอดนะครับผมเลย ตะกั่วใช่ไหม
ตะกั่ว
ตะกั่วนะครับนี่
อันนี้แร่อันนี้แร่ แร่
กดอะไรบ้าง
กา
ฮะ
นี่มอเจอแล้วตะกั่วนี่
อะไรพี่ นะ
มันเบลอเลย
โอ้ได้มาแล้วครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวทำวิธีล้างก่อนนะครับผม นี่นะครับมาดูกันใกล้ๆเลยนะครับผม ตรงนี้บรรยากาศดีมากนะครับพี่เพื่อน
ลมเย็นสบายเลยนะครับ
ใช่ ถ้าพี่ๆมา แคมปิ้งนะพี่
แคมป์เฉยๆก็ได้
มาแคมป์นี่โอ้สบายมากลมมาตลอด24ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับที่ผมได้ที่พี่หนุ่มสแกนได้มาก็สี่แล้วนะครับผม เดี๋ยวใส่ขวดดีกว่านะครับ จะได้ไม่หล่นหายนะครับผม นี่เอาไปใช้งานที่หลังก็ได้นะครับตัวขวดพวกนี้นะครับผม เจออีกไหมพี่ชาย
เหมือนเจอแล้วก็ไม่รู้แต่ขุดไม่เจอ อยู่ลึกอยู่อะ เสียงทีเลยอะน่าจะไม่ใช่แร่นะ
เสียงอีกแล้ว บางทีเราก็ต้องขุดดินลึกนะพี่ชายนะ
ใช่ครับผม
บางทีก็เราต้องขุดดินก็ไม่ลึกนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ แถวบริเวณใต้ดินมากนะครับไม่ใต้ดินก็มีนะครับ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ครับผม
เพราะว่าเขาเฟี้ยงเบ็ดแล้วก็บางทีอาจจะติดกับก้อนหินนะพี่นะ
ใช่เอ้ยตะปูนี่ไง
นี่นะตะปูอีกแล้วนะครับผมไม่รู้ใครมาถือนะครับผม
เขามาทิ้ง
<laughs> ไม่รู้ใครมาทิ้งนะครับ
<laughs> แร่ โอ้แร่เยอะนะเนี่ย เฮ้ย เสียงทีเลยว่ะ
เจออีกแล้วล่ะพี่
กะ ไม่รู้น่าใช่เสียงทีเลยน่าจะไม่ใช่แร่ เนี่ยตรงเนี้ย
ลองขุดดูดิ
แร่เยอะ
นั่นนะผมลองขุดมาพี่
โอเคอะตรงเนี้ยนะ
โอ้ตะปูอีกแล้วตะปู
โอ้ยตะปูตายแล้วนี่ตะปู
นี่นะครับตะปู2 นิ้วเลย1 นิ้วนะครับ
ครับผมเก็บทิ้งไปเลยเดี๋ยวคนมาเหยียบเอา โอ้ทานครับทาน เฮ้ยกาเจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
นี่ ไม่รู้มันใช่ป่ะน่าใช่นี่ใต้หิน
โอเคมาดูกันนะครับเราเจออีกแล้วนะครับผม
นี่ขุดเลยตรงนี้ขุดเลย นี่คืออะไรนะ ออกแล้วโอ้ตะปูนี่ตัวเบลอเลยโอ้โห
ตะปูอีกแล้วโอ้ ตะปูเยอะมากครับไอ้นี้เหมือนกับว่าตะปู5
ครับผม
นิ้วเลย4 นิ้วนะครับผม
น่าจะ5 นิ้ว
นี่ก็จะเป็นที่แคมป์นะพี่ชายใช่ไหม
อันนี้ไม่รู้เป็นเต็นท์ใครนะครับเพราะมันตกปลาแล้วกางไว้นะครับ
ใช่เขากางไว้เผื่อการแดดนะ
กันแดดใช่ครับ
ใช่ แล้วก็ ที่พักใช่ไหม อาจบางคนก็มาแคมป์กันนะครับผมที่มาตกปลาแล้วก็มานอนค้างคืนนะพี่ชายนะ
ใช่ครับผมนี่ดังแล้ว ไอ้เป็นในห่วงเนี่ย
นี่ฝาเบียร์นะครับ
จริงด้วยนี่ ห่วงฝากระป๋องนะครับ หมดแร่เยอะมาก โอ้ เศษกระป๋อง
ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้มาเจอรอยตีนสัตว์ป่านะครับจริงๆแล้วไม่ใช่สัตว์ป่านะครับอันนี้รอยตีนหมานะครับผม
เฮ้ยนี่ตะกร้อตะกร้อ
ใช่ไหมพี่ชาย
ใช่ครับผมตะกร้ออุ้ย
ตะกร้อนะครับนี่
นี่ตะกร้อตกปลา
ใครคิดว่าปลาดึงนะครับไอ้นี้ไม่ใช่ปลาดึงนะครับมันติดไว้กับพวกก้อนหินใช่ไหมพี่ชาย
ใช่ครับผม มันติดอยู่โคนหินแล้วเนี่ยโอ้โหแร่เยอะจัด
ใช่ อาจบางคนนะตกเบ็ดแล้วคิดว่าปลาดึงปลาดึงไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วมันติดกับก้อนหินเราดึงไม่ได้นะครับดึงขึ้นไม่ได้และเบ็ดขาดใช่ไหมพี่ชาย
ก้อนหิน ใช่ครับผม โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นโฟมนะใช่ไหมพี่
ใช่โฟมตกปลานะครับ โอ้โห เนี่ย
นี่ครับก็ได้มาเพิ่มนี่นะครับผม2 เม็ดนะครับ เขาเรียก2 เม็ดใช่ไหม
ใช่ครับผม2 เม็ด
นี่แล้วก็เจอก็เบ็ดคันหนึ่งนะครับเบ็ดเก่านานแล้วนะครับ
เนี่ยตรงนี้มันคุณอยู่เสียงที่ น่าจะไม่ใช่แร่แหละ
อ๋อมีเบ็ดด้วย
นี่เป็นด้วยสายเบ็ดเหรอ
ใช่
โอ้ยนั่น เมื่อยเอวอ่ะ จริงๆนะ
น่าลองมาดิ
ตรงไหน
ว้ายระเบิด
เฮ้ย เล่นอะไรตกใจหมดปะโท
ระเบิด ไหนพี่ไปดูดิ
มันระเบิดที่ไหนเราไอ้ต้องก็ตกใจหมดนึกว่าใครเอาระเบิด เอ้ย
ไม่เสียงอะไรเบ้
เสียงดังอยู่น่าจะเป็นแร่แหละ
นายลองใหม่ดิ เมื่อกี้เสียงติ๊ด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 
ไหน นี่ดูบริเวณเนี่ย อู้
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ที่ดูผมอยู่ทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ผมกับพี่หนุ่มก็ได้กลับมาถึงแล้วนะครับผม
ครับผม ครับ
เราจะมาดูกันนะครับผมว่าเราจะได้เยอะเลย ได้น้อยก็ไม่เป็นไรนะครับผมมาดูกันนะครับผม
ครับผม ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้ตะกั่วกี่เม็ดนะครับ
นี่ ใช่ครับขยาวก่อนนะครับผม ล้างก่อนนะครับ
ล้างดินใช่ไหม
ทำวิธีการล้างก็ง่ายๆนะครับผม
ครับผม
นี่มาดูกันนะครับ
มันไม่ออดใช่ไหม
มันไม่ออกเลย
ไหนลองนับดูมีกี่เม็ด
ดูนะครับผมเอา ให้พี่น้ำดีกว่า
หนึ่งเม็ด 2 3 4
5
5 6
6
7
7
8 นี่8เม็ดนะครับเม็ดใหญ่ๆก็มีเม็ดเล็กๆก็มีนะครับผมปะปนกันไปนะครับ
8 โอ้ ก็ ได้เยอะอยู่นะพี่ชายนะ
ได้เยอะได้เยอะเลยครับนี่
อันนี้เราไปใช้งานได้หลายอย่างนะครับ
ครับผมเราจะทำเป็นลูกหนังสติ๊กก็ได้แต่ไม่แนะนำเอาไปทำลูกปืนนะครับอันนี้มันเป็นการใช้อาวุธละ
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเอาไปทำทุ่นตกปลาได้นะครับทุ่นถ่วงน้ำหนักนะครับผมได้นะครับ
โอเคนะครับพี่เพื่อนก็หลังจากนี้เราก็จะขอปิดคลิปแล้วนะครับ
ครับผม
ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปพบผม
ครับ
เดินป่าและแนวธรรมชาติและแนวชิวๆก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มช่องคนเดินทางแล้วก็
ครับผม
น้องผกา Free day นะครับผมโอเคตอนนี้เราก็จะกลับแล้วนะครับขอลาพี่ๆเพื่อนๆและลุงป้านา
ครับผม ครับ
FC ทุกท่านนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบายคร
บ๊ายบายนะครับ
ับ